เมื่อกี้ไฮวี่แม่งหลุดแป๊บเดียวแม่งไปเลยอ่ะ
บาโวเป็นรถยิงครับ
โอเครอดูลูกลงนะยิงไปแล้ว marksman ดูกระสุนลงครับ
อันนี้ 46 46 ดีกรี
ห่างกับว่าท่าเขาเมตรเดียวเองเมื่อกี้
NE 077.4
โอเคครับ radio beat ไหมตอนนี้
Bleeding อยู่จ้ะ